ทางลัด เป็นแม่ค้าออนไลน์เงินล้านอย่างรวดเร็ว นะคะหลายๆคนนะคะอยากจะเข้ามาสู่โลกออนไลน์ อยากจะเข้ามาขายของในโลกออนไลน์นะคะ แต่ว่าเข้ามาแล้วจะประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุดทำยังไงคะซึ่งวันนี้นะคะสานำสามเทคนิคนะคะมาบอกนะคะ นั่นก็คือเทคนิคแรกเลยนะคะขั้นแรกนะคะ ในฐานะที่เราเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ คนที่จะส่งต่อสินค้าและบริการให้กับลูกค้าของเรานะคะ ขั้นแรกเราต้องดูตัวเองก่อนค่ะ ประเมินตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ว่าเราชอบหรือว่าเราสนใจอะไรจริงๆนะคะสายยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณจะเข้ามาขายเสื้อผ้าในโลกออนไลน์ คุณจะต้องดูตัวก่อน ดูตัวเองนะคะก่อนนะคะว่าคุณนะชอบ mix and match เสื้อผ้าไหมชอบแต่งตัวไหมหรือถ้าคุณจะขายเครื่องสำอางนะคะ คุณก็จะต้อง เป็นคนที่ชอบแต่งหน้าหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้นะคะ ข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือ การที่คุณนะคะจะต้องสร้างตัวตนให้คนจดจำเราให้เยอะที่สุดนะคะ อาจจะทุกๆแพลตฟอร์มที่มีหรือว่าแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะ ซึ่งการสร้างตัวตนนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าในปัจจุบันเนาะสายยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆแบบนี้นะคะ อย่างเช่นแบบว่า สินค้าแบรนด์เดียวกันนะคะ มันไม่ได้มีแค่แบบ แค่เราแค่ล้านสองล้าน แต่มีมันมันมีเป็นพันเป็นหมื่นล้านเลยอะแต่ทำยังไงคะให้ลูกค้าหากลับมาซื้อสินค้าซื้อสินค้ากับเราหรือแม้แต่ซื้อไปแล้วแล้วเขาจะซื้อซ้ำให้กลับมาซื้อกับเรา เราเพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องสร้างภาพลักษณ์ให้ลูกค้าของเราค่ะจดจำเราได้นะคะ ซึ่งการใช้สีการลักษณะคอนเทนต์ที่เขียนลงเพจต่างๆเนี่ยถือเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากๆเลยที่ทำให้ลูกค้าจดจำเราได้นะคะ และข้อสามค่ะ นั่นก็คือสินค้าและบริการของคุณที่คุณนำมาขายหรือว่าส่งต่อให้กับลูกค้านะคะ สารเน้นย้ำข้อนี้มากๆเลยว่าคุณต้องลองทดลองกินทดลองใช้มันจริงๆ เพื่อที่จะให้คุณนะคะสามารถที่จะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับตัวสินค้า สายยกตัวอย่างเช่นเซรั่มอ่าเพราะว่าสาขายเซรั่มเนาะสาก็ยกตัวอย่างเป็นเซรั่มให้คุณเห็นภาพได้ง่ายๆค่ะ ว่าถ้าวันนี้ลูกค้าใช้เซรั่มของเรา ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้สามวันที่สามวันห้าวันเจ็ดวันเขาจะดีขึ้นเป็น step step ยังไงบ้าง ถ้าลูกค้าเนี่ยถามสามารถสาก็จะสามารถที่จะอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจได้นะคะ แล้วก็เวลาที่ลูกค้าเกิดปัญหาเราก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้นะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ สาเชื่อว่าทั้งสามเทคนิคที่สาบอกมานะคะ ก่อนที่เพื่อนๆนะคะจะหยิบจับสินค้าหรือจะเข้ามาเป็นแม่ค้าขายสินค้าในโลกออนไลน์นะคะ ทุกคนจะต้องดูทั้งสามข้อนี้ก่อนสาว่าทุกคนจะแบบจะปังแน่นอนค่ะ นะคะแล้วก็ก่อนอื่นนะคะวันนี้นะคะสาต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับคำถามที่ถามกันมาใต้คอมเมนต์ค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่า สาก็จะทำวิดีโอนะคะแล้วก็จะทยอยตอบให้นะคะทีละคำถามนะคะแต่ว่าจะเป็นคำถามไหนนะคะก็ต้อง อ่ะรอลุ้นกันพรุ่งนี้เนาะว่าสาจะตอบคำถามไหนนะคะก็นะคะก็มารอติดตามสาพรุ่งนี้แล้วกันนะคะถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะสาฝากกดไลค์กดหัวใจกดแชร์เพื่อแบ่งปันนะคะและสามารถกดติดตามสาสาได้ที่เพจสาสากิฟฟลีนค่ะแล้วมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ